สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ค่ายธนรัตน์อำเภอปรานบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ซึ่งสถานที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือ โรงเรียนนายสิบทหารบกเดิมนะครับ ซึ่งผมเคยเรียนอยู่ที่นี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า วันนี้ผมจะพามาชมบรรยากาศเดิมๆนะครับ ซึ่งผมเคยเรียนอยู่ที่นี่เป็นเวลาหนึ่งปี บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ สำหรับสถานที่แห่งแรกที่ผมจะพาทุกท่านมาชมคือ กองร้อยนักเรียนนายสิบที่หนึ่งกองพันนักเรียนนายสิบที่หนึ่งหรือตอนนั้นเรียกว่าร้อยกระทิงนะครับ ซึ่งผมก็อยู่กองร้อยนี้นะครับ แต่ก่อน ตรงนี้จะเป็นที่รวมพลนะครับ ที่รวมพลยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ส่วนป้ายอะไรนั้นจะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ จะมีรูปวัวกระทิงหนึ่งตัวเป็นสัญลักษณ์ของกองร้อยนี้นะครับ ตั้งอยู่ ตรงนี้คือจุดที่รวมพลยามเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับ นี่คือลาน รวมพลออกกำลังกาย ปรับปรุงวินัยก็ใช้ตรงนี้นะครับ ต้นมะพร้าวที่เห็นสูงประมาณเกือบ ยี่สิบ เมตรนะครับ แต่ก่อนตัวเท่าหัวเข่าหรือเท่าเก้าอี้เนี่ยนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตรง นั้นก็จะเป็นคลองน้ำแต่ก่อนต้นไม้ไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ต้นจามจุรีต้นนี้ เป็นที่หลบแดดหลบมุมเป็นอย่างดีนะครับในสมัยนั้น ส่วนกองร้อยที่เห็นข้างกันคือกองร้อยจงอางนะครับ เป็นกองพันนักเรียนนายสิบที่หนึ่งกอง กองร้อยนักเรียนนายสิบที่หนึ่งกองพันนักเรียนนายสิบที่สองนะครับ สมัยนั้นมีอยู่สองกองพันนะครับ กองพันละสามกองร้อย นี่คืออาคารกองร้อยกระทิง นะครับ อาคารนี้จะเป็นของหมวดหนึ่งหมวดสอง นะครับ หมวดหนึ่งหมวดสองคือนักเรียนนายสิบที่มีชื่อต้นด้วยกอไก่ เป็นต้นไปนะครับ ส่วนผม ชื่อสมโภชนะครับ ตัวอักษร สอเสือจะอยู่อาคารที่สองเดี๋ยวจะพาไปชมกันครับ นี่คือลานหน้ากองร้อยกระทิงครับผม จุดรวมพล นี่ก็เป็นใต้ถุนโรงนอนนะครับโรงที่หนึ่งแต่ก่อนนั้นยังเป็นพื้นซีเมนต์นะครับปัจจุบันก็ทาสีใหม่ปูพื้นกระเบื้อง สวยงามมากกว่าเดิมครับ ระหว่างโรงนอนที่หนึ่งกับโรงนอนที่สองก็จะมีโรงอาบน้ำครับ โรงอาบน้ำสองโรง โรงแรกก็เป็นของหมวดหนึ่งหมวดสองส่วนโรง โน้นก็เป็นหมวดสามหมวดสี่หมวดห้านะครับซึ่งผมก็ จะใช้อาคารที่สองนี่แหละครับ อาบน้ำเข้าห้องน้ำครับผม ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอาคารที่สองแล้วนะครับซึ่งแต่ก่อนผมจะนอนอยู่เตียงนี้นะครับผมจำเสาไฟได้นะครับ นี่ครับแต่ก่อนผมอยู่เตียงนี้อ่า นี่ครับ แต่ก่อนผมจะนอนอยู่เตียงนี้ อาคารไม้ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีเหมือนเดิมครับผม ตอนนี้เดินออกมาหลังกองร้อยนะครับที่เห็นนี่คือกองร้อยจงอางนะครับซึ่งเป็นกองร้อยข้างๆกัน ตรงไกลๆอาคารหลังเล็กๆนั่นคือเป็นกองบังคับการนักเรียนเก่านะครับ ส่วนอาคารหลังนี้เป็นของกองร้อยฉลามนะครับกองพันนักเรียนที่สองกองร้อยที่สองครับ ฝั่งที่เห็นนี้คือ กองร้อยสิงโตครับ ปัจจุบันก็เป็นกองพันบริการไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับโรงเรียนนายสิบทหารบก เดิมนะครับที่ค่ายธนรัตน์ ตอนนี้ผมจะพาเดินไปที่ สนามกลางโรงเรียนนะครับซึ่งเป็นลานฝึกนะครับแล้วก็สำหรับประกอบพิธีต่างๆครับผม ตอนนี้ผมเดินมาถึง ลานสนามกลางแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นเวทีนะครับ ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ หนึ่งปีที่ผมเคยเรียนอยู่ผมไม่เคยขึ้นมาเวทีตรงนี้แล้วครับ ผมจะไปยืนอยู่ตรงโน้นนะครับ ตอนรวมพลนะครับ ตอนประกอบพิธีต่างๆนะครับ มีกิจกรรม ที่ได้ทำร่วมกันนะครับ หุ่นตัวนี้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ สมัยที่ผมเรียนนั้นยังไม่มีครับผม นี่คือลานสนามกลางครับผม อาคารหลังนั้นคือกองร้อยอินทรีนะครับ เป็นกองร้อยที่สามกองพัน นักเรียนในสิบที่หนึ่ง ส่วนอาคารนี้คือ กองร้อยจระเข้นะครับ ที่เห็นไกลๆนั้น นายสิบเวรกำลังนำกำลังพลไป รับประทานอาหารครับ ส่วนอาคารหลังนั้นคือ อาคารร้านค้านะครับ ร้านค้า ซึ่ง ก็จะมีร้านตัดผมด้วยนะครับ บรรยากาศเปลี่ยนไปมากเลยนะครับ โรงเรียนนายสิบทหารบก ค่ายธนรัตน์นะครับ หลังจากที่ ชมบรรยากาศสนามฝึกกลางไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสนามฝึกอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นสถานที่ออกกำลังกายยามเช้าๆนะครับ ที่เห็นนี่คือกองร้อยจระเข้เดิมนะครับ เป็นกองร้อยนักเรียนในสิบที่สาม กองพันนักเรียนในสิบที่สอง ส่วนข้างกันนี่คือ กองร้อยอินทรีเดิมนะครับ เป็นกองร้อยนักเรียนในสิบที่สาม กองพันนักเรียนในสิบที่หนึ่ง เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาครับผม ตอนนี้ผมเดินมาถึงสนามฝึกอีกแห่งหนึ่งนะครับ ป้ายดอกจันสีทองหรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจันทองนี่คือสัญลักษณ์ของนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับ ซุ้มนี้ เราเคยเดินทางไกลแล้วก็เดินลอดเข้ามานะครับ ตอนฝึกจบสองเดือนแรก และนี่คือราวสำหรับดึงข้อนะครับ สนามหญ้าตรงนี้นะครับเป็นลานฝึกทางยุทธวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแทงปืนขว้างระเบิดนะครับ แล้วก็เป็นที่ออกกำลังกายรวมกันของนักเรียนทั้งกองพันนะครับ ในบางวันที่มีกิจกรรมออกกำลังกายร่วมกันครับผมสำหรับจุดนี้เดิมจะเป็นป้ายโรงเรียนนายสิบทหารบกเดิมนะครับ ปัจจุบันก็เปลี่ยนเป็นกองพันบริการ กองบริการศูนย์การทหารราบครับ และนี่คือสนามบินค่ายธนรัตน์นะครับ ไกลสุดลูกหูลูกตา โน่นคือภูเขานะครับ สมัยเรียนตอนเช้าบางวันนะครับ ครูจะพามาวิ่งออกกำลังกาย ความยาวเกือบหนึ่งกิโลนะครับ และที่สำคัญสนามบินแห่งนี้เคยเป็นที่นั่งสอบนะครับ นั่งสอบประจำภาคเรียนของพวกผม ซึ่งได้รับการขนานนามว่าห้องสอบที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผม และนี่คือลานสนามบินค่ายธนรัตน์ห้องสอบที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผมและนี่ก็เป็นบรรยากาศทั้งหมดนะครับสำหรับการมาเยี่ยมเยือนโรงเรียนนายสิบทหารบกแห่งเดิมที่ค่ายธนรัตน์อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม พบกันใหม่ตอนต่อไปสวัสดีครับ